โอ้ โอ้ โอ้โอ้ แน่นอนจริงๆครับ โอ้ รากค่อนข้างเยอะๆครับยูคา สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และแฟนเพจทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับ รถขุดรุ่นในตำนานครับนี่ KOBELCO SK045 ครับ มา ทำลาย ตอยูคาครับ <laughs> กว่าจะได้แต่ละตอนี่ต้องใช้เวลาครับ ขุดตอยูคาพี่น้อง โอ้รุ่นเก่าเลยครับ กว่าจะได้แต่ละตอใช้เวลานานนะเนี่ย ตอเบลอเลยครับ โอ้ ยังเหลืออีกเยอะครับ เป็นแถบเลยครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ตำบลเฉนียงครับ อำเภอเมืองสุรินทร์ครับ อยู่แถวด้านหลัง ขนส่งพนมรุ้งครับ ต้องขุดลึกครับถึงจะขึ้นได้ครับ เป็นรถของ เสี่ยป๊อกครับ สออารามเรื่องครับ ทีมงานนี้มีรถขุด2คันครับ อีกคันหนึ่งลอกหน้าดินอยู่ครับ โอ้ กำลังไม่ถึงครับ ตอใหญ่เกินครับ เกือบใหญ่เท่าตัวรถเลยครับตอไม้ <laughs> แต่จะยากพอสมควรครับ โอ้ ไม่ไหวครับ ชมกันต่อครับ โอ้ต่อใหญ่ไม่ได้ดูเลยครับเมื่อกี้ไปขยับรถให้เขาครับ ขยับลงมาด้านล่างครับ <laughs> ขวางทาง ชมต่อไปครับ ทีมงานเสี่ยป๊อกครับ สอรามเรือง อู้ วันนี้เล่นของใหญ่ครับ ขุดตอไม้ครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย โอ้ โอ้ยกเลยครับ ต้องขุดดินลงไปก่อนครับถึงจะได้ถ้างั้นนะ ขุดขึ้นไม่น่าได้ครับ เพราะตอยูคานี่ค่อนข้างรากจะลึกหน่อยครับ โอ้ดินก็แข็งครับ โอ้ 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 <laughs> ไม่ได้ครับแรงไม่ถึงครับ เครื่องเล็กครับรถขุดรุ่นนี้ครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ แน่นอนจริงๆครับ โอ้ รากค่อนข้างเยอะๆครับยูคา <laughs> ลมก็แรงครับพี่น้อง เข้าช่วงหน้าหนาวแล้ว ไม่ได้ถ่ายมาหลายวันแล้ว <laughs> โอ้โอ้ต่อตัวนี้ขึ้นแบบง่ายดายเลยครับ <laughs> ต่อเล็กต่อเล็ก เรามาดูต่อใหญ่ตัวนี้ครับ ดินก็แข็งครับ <laughs> โอ้ไม่น่าไหวครับ ต้องขุดให้ลึกที่สุดเลยครับ ถึงจะขึ้นได้ดูครับ อีกเยอะเลยครับ โอ้โอ้โอ้ หักครึ่งเลยครับ ดูสียังใหม่อยู่เลยครับรถขุดรุ่นนี้ครับ น่าจะทำสีมาใหม่ครับ โอ้ <laughs> ดินแข็งสุดๆเลยครับ กำลังเกือบไม่ได้แล้วครับ